นับต่อแต่บัดนี้เป็นต้นไป ขอกระซิบทุกฝ่าย ให้มีสติมาก ๆ เป็นผู้ใหญ่ หูให้หนักแน่น ชั่งใจให้ดี อย่าปากไว จะเสียคนตอนแก่ จบไม่สวย เป็นผู้น้อย อย่าให้ใครมาปั่นหัวตามเกมเขา ชาติจะพัง ประเทศต้องไปต่อ ให้คำนึงผลประโยชน์ของชาติเป็นหลัก ถอยคนละก้าว รักษาแผ่นดินไว้ให้ลูกหลานต่อไปเถอะ เสียสละคือทางออกของแผ่นดิน ข้าราชการทุกหมู่เหล่า คนที่ได้ชื่อว่าคนไทย ทั่วแผ่นดิน ก่อนจะตัดสินใจทำอะไร ขอให้ขึ้นตาชั่ง พิจารณาผลได้ ผลเสียให้ดีๆ คนที่เสพข่าว ขาดการพิจารณา สุดท้ายก็เป็นได้แค่คนโง่ เป็นสะพานให้คนอื่น ดูเหลืองแดงที่ผ่านมาเป็นบทเรียน ใครได้อะไร ขอฝากสุดยอดโอวาท ให้ช่วยกันคิด เธอจะทำอะไร ก็จงทำด้วยสติปัญญา ด้วยพลังแห่งวิริยะและศรัทธาเถอะ แต่ถ้าทำไปแล้ว ต้องเสียใจในภายหลัง สิ่งนั้นเธอไม่ควรทำเลย อามิตตาพุทธ